นี่นะคะเป็น อันนี้ชื่ออะไรนะ ลืมชื่อแล้ว อันนี้นะคะ โอ้ย หมู่เจ้าขาม ข่อยลืมชื่อ ข่อยเข้ามานี่ เพิ่นเฮ็ดสวยอยู่ นี่นะคะ ค่อยผ่านมาหลายรอบแล้วแหละ ไม่เคยเข้ามา ทีนี้ค่อยเลยมาเด็กเขาแวะมากราบ นี่นะคะ อันนี้คืออะไรมาดูกันนะคะ สงสัยที่ประดิษฐ์พระ เพิ่นจะปล่อยปลาไหม ค่อยมาดูก่อน โอ้ ยังไม่มีปลานะคะ อันนี้สิมียักษ์ อันนี้คืออะไรอะ ผู้ใดมีหลานน้อยก็พาหลานน้อยมาเล่น อันนี้เป็น แม่นวัดหรือเป็นพุทธสถานอีหยังนี่แหละ เดี๋ยวข่อยก็ลืมคาวแหม หมู่เจ้าเอ้ย อยู่หม่องกาฬสินธุ์แหมจ้า ข่อยก็ลืมคาวอีหลี โทษที โทษที ข่อยไหว้แล้วข่อยก็ลืมคาว